ก็สวัสดีครับอยู่กับผมเติ้ลฟอร์มดี reaction GTA วันนี้ผมก็จะมา reaction ของ MKK หรือว่าของแก๊งไหนหรือว่าของประเทศไหนไม่รู้นะ ผมก็จะมาเรียกของ ยูไดแหละยูไดเป็นเจ้าของช่องแหละเจ้าของหัวหน้าแก๊งหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะว่าจะเป็นยังไง Let's go.
Yeah.
เย่เย่
Monkey King เว้ย
อ๋อมังกี้เหรอมังกี้คิงอ๋อ MKK นี่คือมังกี้คิงเหรอ
เดี๋ยวรู้จักไอ้สัส
โอ้โห
Wow.
อ๋อมังกี้คิงอ๋อ
Yeah.
ของมังกี้คิงนะ ที่มีคนหนึงเมนมา
Yeah.
ผมอยากให้ทุกคนแบบ
พวกกู MKK ตอนนี้กูมีไปตามใน
เมนมาแบบแล้วก็บวกบวกบวกมานะ
MMA กูก็จะพูดใครว่าไม่รู้เดี๋ยวเซเก็บเปิดนอกอย่าทำรู้ดีเวนในซัมเดย์พวกกูเฮดวัดเดี๋ยวกูเฮดบัตรและซอนเดอริงไม่ใช่กับกูพิฟิตจัดและแก๊งพวกกูเขาจะลิสัตว์พวกกูมังกี้คือพวกกูต้องเวกับพร้อมจากปืนยิงพวกมึงเดทหลับเก็บสเลดน้ำลายพนมใส่ลุมพวกเขาในสนามแค่สกิดพวกกูมาไม่เห็นเลยที่ปากพูดสัตว์กับคำพูดสลับกันฟังพวกมึงโคตรจะกูดไอ้สัตว์สมขัดฟัดฉับพันจนว่ามึงถึงคาดเก็บกวาดกำจัดขยะจนไม่โลกสะอาดตายสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรเดือดโคตรเดือดว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยสับพอดีว่ะ เสียงคล้ายๆเหมือน ผมจำชื่อไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยโคตรเท่โคตรเท่ สัมผัสคำนี่ เฮ้ยจังหวะนี้
family พวกกูคือ top rank สุดแกงกู OG อนาคินคือบอสแทงกันนิวจริงคือชอปเปอร์ดูโซนคิงเดอะบอสแกงละหมัดเปล่ากูโฟคิวมาแชร์วิพวกมึงก็ลองแล้วเข้าก็เข้ามาเช็คไม่ใช่แค่คิดจะมองสกิลกูเหนือกว่าไม่มีใครกล้าคิดจะลองอ่ะพวกกูไม่โซฮอสเตปตอนพีคสตอฟิกพร้อมบัลลังก์แต่ยังไม่คิดจะเพอร์เฟกกินมาจีชีนิสแลมโบทูเทนออนเดอะแกแอมเมลิจะโกโก้มังคิงกูเติร์กไลไม่ใช่เด็กน้อยไม่ใช่ว่าโง่ในสมเด็จแอมเฟิร์สถ้าคิดมาของจะโดนโป้
เหมือน ฟังแบบคล้ายๆฮิปฮอปนะแบบ โคตรเท่ว่ะ ผมอยากให้ทุกคนแบบ เม้นมาแบบ บวกบวกบวกมาถ้าทุกคนเม้นทีละคนละเพลงมาแบบทุกคนแบบขอคนละเพลงคนละเพลงมา ผมทำให้ไม่ทันนะผมไม่รู้จะทำให้คนไหนก่อนนะ ผมอยากให้ทุกคนแบบ เม้นมานะแล้วก็บวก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 มานะ
เข้าที่หัวกระบาลจะพวกมึงลองตะโกนไฟที่สนับอย่าเข้าไปยุ่งถ้ามึงวันต้องตระหนักโดนขมับแหกปากฟูมไฟอย่าคิดมาซักกับดูลิมไม่งั้นพวกมึงจะโดนไล่ปั๊บเข้าไปไฟใส่หัวมึงจะแยกแล้วกูติดคิดที่เข้าพันเปิดเดี๋ยวมึงแย่แกงกูทำเป็นบุสิเนตขึ้นช้าเป็นคนแรกพวกมึงตามกูไม่ทันหรอกอย่าคิดจะเบ่งเดี๋ยวโดนแซ่ติดประสบการณ์แค่ต้องกล้ามันลบหลู่ซัดปากให้จังๆจะได้สำนึกว่าไม่ได้ขู่อย่าแหกปากโวยวายตะโกนไปดิถ้าพวกมึงกล้าเดี๋ยวโดนส้นตีนไปยัดปากมึงจะได้รู้ว่าใครเป็นทาส
เนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรเท่ว่ะแบบ ร้องชิวๆอ่ะ มังกี้คิงแก๊งของยูดาหรือเปล่า
เฮีย พวกกู MKK ตอนนี้กูบินไปตามใน MMA กูก็จะพูดใครว่าไม่รู้เดี๋ยวเซเก็บเบิกนอกอย่าทำรู้ดีเวนในซัมเดย์พวกกูเฮดวัดเดี๋ยวกูเฮดบัตรและซอนเดอริงไม่ใช่กับกูไม่ฟิตจัดและแก๊งพวกกูเขาจะลิสัตว์พวกกูมังกี้คือพวกเขาต้องเวกับพร้อมจากปืนยิงพวกมึงเดทหลับเก็บสเลดน้ำลายมันใส่ลุมพวกเขาในสนามแค่สกิดพวกกูมาไม่เห็นเลยที่ปากพูดสัตว์กับคำพูดสลับกันฟังพวกมึงโคตรจะกูดไอ้สัตว์สมขัดฟัดฉับพันจนว่ามึงถึงคาดเก็บกวาดกำจัดขยะจนไม่โลกสะอาดตายสัตว์
ไอ้เหี้ยโคตรเดือดโคตรเดือด เอาอีกแล้วแหละ แรปอีกแล้ว โคตรชอบท่านี้เลยวะสัมผัสแบบสัมผัสคำอะ แบบสลับ จังหวะแบบนี้เลยอะ
MKK to the moon ถ้วยแชมป์พวกกูมีเต็มตู้ไม่เหมือนพวกมึงได้แต่พูดของกูแพงเพลง
เนี่ย ใครว่าร้องผมจำไม่ผิดนะ เหมือนคล้ายร้องเพลงยีใบล่ะ
เขียนบอกมันก็โดนจูนเรื่องของพวกกูมึงยังไม่รู้เดี๋ยวไฟเห็นพวกมึงกับกูจะเอาคำพูดที่ทำเป็นลองแรงว่าซัมเดย์กูคุมไม่มีใครกล้าคิดที่จะมองพวกกูฟังก็จะรวย
ผมจำไม่ได้นะ เออ CM CM ผมว่า CM นะ
มึงไม่เคยจะสิ่งที่กูทำที่มึงไม่เคยหาด้วยตัวเองมึงจะสู้พวกกูไม่มีวัน
ผมว่า CM น่ะ คนร้องอ่ะผมว่า
พวกมึงแค่รู้สึกเอาอะไรมาเทียบกับกู
CM กับเพื่อนเขาแหละที่เป็น ดำๆอ่ะ
มึงกูก็บ้าดูการ์ตูน
ที่มีทรงผม
ไม่ต้องสู้เขาไม่อยากรู้เรื่องกูดูนี่พวกกูโอจีพวกมึงยังเป็นส้นตีนมาอยู่กับพวกกูจะดีกว่าถ้ามึงยังมีอาตาจะแล้วก็สตีนพวกกู
คล้ายๆกับอะไรนี่แหละ คนแรกอ่ะ CM แต่คนนี้อ่ะผมไม่รู้นะ
MKK ตอนนี้กูบินไปตามเลย MWA กูก็จะพูดใครก็ไม่รู้เดี๋ยวจะเซเห็นกับเบิกนอกอย่าทำรู้ดีเวในซัมเดย์พวกกูเฮดบัตเดี๋ยวกูเฮดบัตและซอนเดอริงไม่เทกับกูไม่ฟิตจัดและแก๊งพวกกูเขาจะลิสัตว์พวกกูมั่งคีขึ้นเขาต้องเวกับของจับปืนยิงมึงเดทหลับเก็บสเลดน้ำลายพนมใส่ลุมพวกเขาและสนามแค่สกิปพวกกูมาไม่เห็นเลยที่ป่าพูดสัตว์กับคำพูดสลับกันฟังพวกมึงโคตรจะกูดไอสัตว์สมขัดฟันฉับพลันจะโดนว่ามึงถึงคาดเก็บกวาดกันจากขยะจะไม่โลกสะอาดตายสัตว์
เนี่ยเสียงเนี่ยผมว่า CM นะผมว่าเสียงแบบ ใช่เหรอว่าอยู่ได้ ทำไมมันมีแค่นี้วะ บาง MV ของคนอื่นทำไมมีเยอะเป็น 10 เป็นซาวอ่ะ เยสก็จบไปนะทุกคนนะจบแบบ ดำๆแหละจบแบบงงๆแหละ ผมก็เดือดนะเพลงนี้ที่มีคนนึงเมนมาแบบขอแต่พี่นี่ผมก็จัดให้นะเดือดนะถ้าผมเข้าไปฟังแล้วผมก็มา react นะ ไหนว่าผมจะพูดอันนี้เหรอเนี่ยคนกลางนี่เหรอยูไดเหรอวะจากที่ผมดูใน stream หรือว่าดูในช่องเขานะ มันไม่น่าใช่ยูไดนะถ้าผมจำไม่ผิดผมก็ไม่รู้นะ รวมๆเพลงนี้เฟี้ยวนะเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแบบสไตล์แบบเหมือนว่าแนวฝรั่งแล้วก็แนวฮิปฮอปด้วยนะ แบบจังหวะแรกมันก็เป็นฮิปฮอปแบบสัมผัสคำปุ๊บปุ๊บแล้วก็จังหวะช้าก็เหมือนคล้ายๆแบบฮิปฮอปแบบฟุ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 บไปอะจังหวะแบบ <coughs> beat ช้าๆรวมๆก็เท่นะผมชอบแบบผมชอบคำสัมผัสแรปอยู่แล้วอะเพราะผมฟังแรปมาตลอดเนี่ยแต่ผมก็แรปไม่ค่อยเก่งนะ รวมๆก็ชอบผมก็อยากให้ทุกคนแบบ จริงๆนะถ้าใครดูคลิปนี้ ทุกคนอาจจะเข้าใจแหละผมก็อยากให้ทุกคนแบบเม้นมาแล้วก็แบบถ้าใครอยากฟังเพลงไหนก็บวกมากับคนนั้นแบบตอบกลับเข้ามาก็บวกบวกบวกหรือว่าทุกคนแบบอยากฟังอีกเพลงหนึ่งก็ ผมก็ดูก่อนนะว่าอันไหนตอบรับมาก่อนหรือว่าอันไหนตอบรับมาทีหลังหรือว่าอันไหนตอบรับมาเร็วกว่าผมก็จะ react ให้ทุกคนนะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีใครมาดันแต่ละเพลงแล้วบางอันก็ทำไปหลายเพลงแล้วนะจนมา EP ที่49นะ เหมือนสลันที่พูดนะแบบ เหมือนเราทำเพลง50เพลงมันต้องมีสักเพลงเนี่ยที่ดังอ่ะคือผมทำ react มาจนจะ EP ที่50ผมจะลองทำ react จน EP ที่100นะว่ามันจะดังหรือว่าผู้ติดตามผมจะถึงเท่าไหร่นะผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม support ผมไปเรื่อยๆนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามให้ผมนะ หรือว่ากดติดตามก็คือ support ผมนะทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
Okay.
let's go.
Morning sun, searching for a longer day.